พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ 10 กันยายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณโจดี้วิลเลียม อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ทำหน้าที่ของเรา อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 17 ข้อ 20 ถึง 26 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 14 เพราะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานหมายสำคัญเอง ดูเถิด หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล คุณโจดี้วิลเลียมเป็นพยานว่า
ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ดิฉันได้รับการสอนที่บ้าน และที่คริสตจักรในเรื่องพระสัญญาในพระคัมภีร์ หรือสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ และยังไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ดิฉันคิดว่า วัยเด็กของนางมารี มารดาของพระเยซูคงจะเป็นอย่างนั้นด้วย ในสมัยของนางมารี ชาวยิวคอยพระเมสสิยาอย่างใจจดใจจ่อ ดังนั้นพวกเขาศึกษาพระคัมภีร์ที่พูดถึงพระเมสสิยา เช่น พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 14 ที่กล่าวว่า เพราะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานหมายสำคัญเอง ดูเถิด หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล ดิฉันคิดว่า มารีอาจนั่งแทบเท้าของนายธรรมศาลา และได้ยินข้อความนี้ เธอได้ยินเรื่องราวในพระคัมภีร์ แต่ไม่รู้ว่าพระคัมภีร์กำลังพูดถึงเธออยู่ หลังจากที่เวลาผ่านไป 2,000 ปี ในขณะที่คุณและดิฉันอ่านพระวจนะพระเจ้า เรามั่นใจได้ว่าเราได้มีส่วนร่วมในเรื่องราวที่พระเจ้าทรงเปิดเผย เราอาจไม่ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจของนางมารี แต่เมื่อพระเยซูอธิษฐานเพื่อผู้เชื่อในอนาคต ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 20 ถึง 26 พระองค์กำลังตรัสถึงเรา ส่วนของเราในเรื่องนี้คือการเป็นหนึ่งเดียวกับผู้เชื่อของคนอื่นๆ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นความรักของพระคริสต์ในตัวเรา เมื่อเราทำตามพระบัญชาของพระเจ้า ด้วยความรักซึ่งกันและกัน เราจะกลายเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องราวที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าเป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวแห่งการเปิดเผยของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่รู้สึกว่าตนเองไม่สำคัญ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในเรื่องราวแห่งการเปิดเผยของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้รักผู้อื่นอย่างที่พระเยซูทรงอธิษฐาน และแบ่งปันความจริงของพระองค์ทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ